ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันดรบุญฟ้าลิ้มวัฒนานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา บ้านวังอ้อตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ ขอนำเสนอว่าเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะในพื้นที่ที่ในตำบลแห่งนี้ซึ่งโรงเรียนของเรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมดห้าสิบสามคน มีคุณครูอยู่ห้าท่าน ซึ่งเราก็จะมีปัญหา คือเกี่ยวกับจำนวนบุคลากรที่ค่อนข้างน้อยดังนั้นในโรงเรียนของเราซึ่งมีพื้นที่เยอะนะคะยี่สิบห้าไร่สองงานเนี่ย เราก็เลยต้องมาปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนนะคะ โดยภาคเช้าเราก็จะเรียนแบบวิชาหลักนะคะในสี่วิชาหลักก็คือไทยคณิตวิทย์อังกฤษ ส่วนภาคบ่ายเราเรียนแบบบูรณาการเพื่อให้วิชาที่เด็กเขายังไม่ได้เรียนเนี่ยได้มาเรียนในช่วงบ่ายโดยเราเน้นไปที่ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งในส่วนตรงนี้ เราได้รับงบประมาณจากหลายๆภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะอำเภอเขื่องในซึ่งได้สนับสนุนงบมาตั้งแต่ปีหกห้าในส่วนของโครงการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริแล้วก็ในปีนี้ก็เป็นการขยายผลโครงการ อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็แล้วก็มีโครงการ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริเพื่อเฉลิมพระเกียรติในปีนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการที่เรา ได้รับโครงการแล้วก็มาดำเนินการก็คือ เราต้องการให้เด็กได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้แล้วก็ให้เด็กเนี่ยเป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข สองเราอยากจะให้เด็ก เขาได้มีเกษตรเพื่อเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนะคะแล้วก็เราอยากจะให้หลายๆโรงเรียนได้เห็นว่า โรงเรียนเล็กๆเนี่ย ถ้าเรายืนหยัดอยู่บนบริบทของเรา แล้วก็ทำงานโดยโดยความร่วมมือของบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนและราชการเราอยากเห็นความยั่งยืนในตรงนี้อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ส่วนแนวดำเนินการก็ตามที่นำเรียนนะคะว่าเรามีการปรับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็มาเรียนแบบ แบบบูรณาการในช่วงบ่ายซึ่งเราดึงเอาแหล่งเรียนรู้ที่เราคาดว่า จะเป็นประโยชน์กับเด็กเข้ามาสู่โรงเรียนของเราทั้งสิบแปดฐานยกตัวอย่างเช่นฐานบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองฐานถนนสายวัฒนธรรมนำสู่ทานศีลภาวนาฐานการเลี้ยงไก่ไข่ฐานการเพาะเห็ด แล้วก็ฐานหนึ่งหลุมหนึ่งเมนูซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนมาซึ่งในส่วนของงบประมาณที่เราได้รับสนับสนุนมานะคะก็มีหน่วยดำเนินการก็คืออำเภอเขื่องใน โดยมีวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง แบบเฉพาะเจาะจงนะคะมีการดำเนินการ ถูกต้องตามระเบียบโดยโรงเรียนได้เป็น คณะตรวจรับพัสดุแล้วก็ได้มีการตรวจสอบร่วมกับอำเภอด้วย แล้วก็ผลที่ จากการดำเนินการมานะคะโดยเฉพาะปีหกห้า หกหกและปีนี้เป็นปีหกเจ็ด การขยายผลแล้วก็ความยั่งยืนมันสามารถตอบวัตถุประสงค์ได้นะคะ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์ข้อที่สามที่เรา ได้ให้หลายๆโรงเรียนรู้ว่าการที่เราเป็นโรงเรียนเล็กแต่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยอันนั้นแหละก็คือเราจะไม่ทิ้งเด็กไว้ข้างหลังสักคนนะคะ ซึ่งณวันนี้โรงเรียนบ้านวังอ้อก็ได้เป็นต้นแบบในการน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบเข้ามาสู่ในด้านการศึกษาทั้งสี่ด้านรวมทั้งเราได้ขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน นี่ก็คือความภาคภูมิใจของโรงเรียนของเราค่ะ
จากที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนเบื้องต้นมาก็ต้องขอชื่นชมจุดนี้
บริหารโครงการ
แล้วก็เท่าที่ทราบมาตรงนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็น่าจะเป็นต้นแบบของเรื่องของการ บริหารจัดการเรื่องของโคกหนองนาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หากมีกิจกรรมที่หน่วยงานไหนที่ในอำเภอของเราจะทำโครงการอย่างนี้ก็น่าจะทำเอาพื้นที่ตรงนี้ไปเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการ ที่สำคัญที่สุดการบริหารบุคลากรที่มีทุกภาคส่วน ท้องถิ่นท้องที่ผู้นำชุมชนต่างๆ ทุก เครือข่ายได้เข้ามาช่วยขับเคลื่อนตรงนี้ ทุกท่านมีความรู้สึกรักและภาคภูมิใจในพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ถือว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้ ผลประโยชน์ที่ได้ก็คือเด็กๆของเรา ซึ่งฟังจากท่านผู้อำนวยการพูดแล้วก็มีความชื่นชม ก็ให้กำลังใจคุณครูของเรานะครับอย่าเพิ่งย้ายหนีนะอยู่ด้วยกันเยอะๆ ช่วยกันพัฒนาที่นี่ให้เป็นต้นแบบต่อไปเหมือนท่านผู้อำนวยการนะครับของเรานะครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
งบคิดว่าที่เหมาะสมสำหรับโครงการเท่าไหร่ที่ว่าจะขยายและต่อยอดได้
สำหรับงบและก็โครงงบประมาณที่เราคิดว่าเราจะขยายผลนะคะ ถามว่าณตอนนี้นี่ก็จะมีอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะเสริมเข้าไปในเรื่องของทักษะวิชาการ เพราะว่าโรงเรียนเราขับเคลื่อนโดยใช้คำว่าสามทอนะคะเพื่อให้เด็กเกิดสามทักษะ ทักษะที่หนึ่งก็คือทักษะวิชาการ ทักษะที่สองก็คือทักษะวิชาชีพ ซึ่งตรงนี้เรามีแหล่งเรียนรู้และ อีกส่วนหนึ่งก็คือทักษะชีวิต ซึ่งเราเดินด้วยโครงงานคุณธรรม ดังนั้นในส่วนที่เราอยากจะเพิ่มเติมก็คือเรื่องของทักษะวิชาการเด็ก เนื่องจากว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนเล็ก เรา ไม่ได้รับงบประมาณจัดสรรเรื่องของคอมพิวเตอร์มาเนี่ยนานพอสมควรนะคะตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์อยู่สี่เครื่อง เวลาเด็กมาเรียนเนี่ยเด็กก็ต้องมาเรียนสองคนต่อเครื่องสามคนต่อเครื่อง อันนี้เราก็มองว่าถ้าเราได้มาตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เด็กเนี่ยเขาเรียนรู้วิถีวัฒนธรรม แต่ก้าวไกลสู่สากลได้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ตรวจไหมฮะเพราะว่าท่านดูอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ขาดงบประมาณขาดอะไร ก็ นำเรียนได้นะฮะเพราะว่าคลิปตัวนี้มันเข้าไปสำนักนายก ซึ่งพวกผมทำงานอย่างนี้ผมก็ได้งบเพิ่มเติม มาอีกปีนี้ซึ่งไม่เคยมีแล้วก็มีจังหวัดเดียวที่ได้งบเพิ่มในลักษณะที่เราเราทำ คลิปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปทำไปเห็นแล้วก็ ไม่มีอะไรไม่มีภาพไม่มีอะไรประกอบอย่างนี้มันต้อง ต้องเทคโนโลยีเราต้องทันเขาถึงเราจะเป็นสวแต่ว่าเราก็ต้องต้องเรียนรู้ทันลูกๆและหลาน นะครับยังไงก็ไม่มีคำถามอีกนะท่านนะท่านผอ
อย่างอย่างน้อยๆมันก็ต้อง
อย่างนะ
มีการต่อยอดนะครับให้ว่าต่อไปโรงเรียนเราถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะก็ อ่า
แต่ก็จะต้องเป็นโรงเรียนที่มีความเข้มแข็งเรื่องการบริหารการจัดการ
ผมผมยังจำเรื่องของศาสตร์พระราชาอยู่นะ
ค่ะ
เข้าใจเข้าถึงพัฒนา
พัฒนาค่ะ
ครับ เมื่อกี้ไม่ไม่ทราบว่าท่านรองได้ยินไหมบอกว่าทางโรงเรียนขาดเรื่องคอมพิวเตอร์นะได้ยินได้ยินไหมครับ
ขาดครับขาด ได้ยินครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากครับ
โอเคก็ก็คงขอบคุณนะท่าน
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับครับ
ครับผม